เขาจะสกินอย่างเงี้ย What What is this i s a shirt Shirt อ่าแต่งงานล้วห้ามหยาดเด้อนี่บรรยากาศดีไหมดีเนาะเหมือนชนบทบ้านเราอะ Running out หมดแล้ว No t h e y have Out of stock ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เกาะมาลาปาสตัวนะคะประเทศฟิลิปปินส์ ราไปกันเราม่ซ uh, ื้อสินค้าสวยไหมสีเหลืองรีสอร์ทเป็นสีเหลืองอะชอบมากเลยนะแล้ววันนี้แบบแดดดีมากอาทิตย์สอาทิตย์ก่อนนะคือฝนตกตลอดเวลาโอเค5อินเทอร์เน็ต50อ๋อ50โอเคโอเค50อเโอเค หมาหรมนี yes. ่ยไ่งงยคารามันซีทำได้หมทีเนี้ยเไม่ใช้มะนาวอ่ะตัวเองเขาจะคินย่เนี่ยถ้าาษาอังกฤษเขาเรียกว่าคารามันซีเนาะแต่จริงๆวคือบ้านเราเหมือนส้มซีสนเ้ยกกชเกตินชาอะไรอ่าโนโนโน h อพ e s t เรสโจะไีจนแนโมาสอะวีนทูมายกเาถามว่าจะเอาเขาต้องการแบบเอาครเล่คาไหม Da. มันคือดอกรักจ้ารีชอปปกินขนมกั Here ตอนนี้เป็นร้านขนมปังนะคะ Nice go คนฟิลิปปินส์อ่ะเขาชอบกินขนมปังมากเขาจะมีขนมปังหลากหลายมากอร่อยไหมร่อยเรื่องนี้นะแต่จะบอกว่าดูราคาก่อน5เปโซทุกอย่างนะคะอัลละ5เปโซ5เปโซเท่ากับ6 5 3้าบาท พี่ชอบกินมาอันเนี้อมันจะเป็นขนมปังมะพร้าวแต่ที่นี่มันไม่มีอ่ะน่ารักมาก thanks เราจะเดินตามหาซิมการ์กัน b y morning ปิดเปล่าเปิดนะคะพีเะนะ่เปิดนะถ้าเปิดฮะจริงหรอร้านเปิดหรอแบบนี้อ่ะถ่ายสิ h e โหลร้านนี้ขายขนม <c oughs> เขาเรียกว่าร้านโชว์หวยบ้านเรา <c oughs> ใช่ป่ะ hello yes do you have a sim card Sorry, out of stock. No more. Where can I get a SIM card? Where can I get a SIM card? You try in the in the other side. There is a corner. All right. Okay. Do you have kimchi here? No. <laughs> <laughs> where can I get kimchi? Seriously, <laughs> where can I get kimchi? It's only in the city. <laughs> oh, no way. <laughs> ah, okay. So to the left hand side, right? What What is this? Is it a shirt? Shirt. แต่งงานเราห้ามหย่าเด้อ <Yeah. S 1> เห็นไหมที่นี่ก็จะแบบไไซส์เต็มไปหมดเลยหน้าออกมาหน้าสดมากนะนี่บรรยากาศดีไหมดีเนาะเหมือนชนบทบ้านเราอะ่ะ mm hmm. เรียกว่าอะไรเรียกว่าเดี๋ยวนะ this is called like um, motorbike taxi เดะ how can you charge then <Yeah. S 1> wherever to go somewhere In to, in, in the Lantor, Lantor? Huh? Lantor, around the, in the land, right? Yeah. Lentil, or you are having someone die for yeah. me, someone ride for me, right? <laughs> no, not now. I would like <laughs> no, to know. No, no. Yeah. yeah, yeah, yeah. Where to get the SIM card? I'm still looking for the SIM card. This one, right? Yeah. Okay. No. Landing out. No, they have out of stock. น่ารักอ่ะัลโหลน้องหมาอย่าเห่านะเหาทำไมล่ะน่ารักอ่ะัลโหล do you have sim card Where can I get a sim card ทำไมันหายากจังวะ Sure ah okay they out of stock it's out of stock ah they out of stock yeah อยู่ในนั้นอยี่ใช่ใั่ง a เคามาเดินไปทางขวาไทาง i ้ h t ทางขว right. r i ้ h t ทางขวาไปทางซ้ยาขาไปท้าวางซ้าทางวาไปทงซ้ยทางขวาทาา้ววไปง้ายไปาางไป้า เห็นร้านอีกไหมเปิดละร้านเขาน่ารักนะทำไมเขาต้องล็อกเราทุกอะไรไม่เข้าใจเฮ้ยซซนมิเกลขวดโตมากอ่ะ yes do you have the sim card G card G card yes this is prepaid sim card right so งั้นเอาแล้วนะ right it's okay thank you so much where can I get kimchi what kimchi kimchi I really i seriously s a y like I really want to buy it I forgot to buy it from the land โอ้ย no, no. yeah. mm. huh? ูฮันที่อนั้นยูฮันนะยูฮันรีร์ทมัมยูฮนนี่ซิต f h i a n r e e t n d e r e n o t Thailand t h ินั่น one นนนอ้คืเกีหรืปล่าค่ะมีนในเกาหลหรืเปล่าเปล่าค่ะโชคดีเาเดีลุคให้ดูหลังนี้ว่า f i n d i n h มันเป็นปลากระตูน่ะอันนี้ฟายดิ g งกิ c จ <c Isaac> ิเยอะเมาแต่เช้าเฮ้ยอ่อนนะตัวอ่อนดีนะเมาแต่เช้าแล้วเธอจะทำยังไมันใช่ปะโอเคเหนื่อย ยาเพิมเธอเหนื่อยนะต้องบอกกำลังกายแล้วนะกาหน้าหากิมจินะคะยังไม่จบเพราะว่าต้องมีโปรไปนที่รีสอร์ทเขาบอกว่าที่เนี้่มันจะมีดเซ็นเตอร์เขาที่เด็นเจ้าของเป็นเกาหลีอยู่ประมาณแบบอ่าวสกุยเขาบอกว่าให้ไปเขาจะเรีว่าชางรีสอร์ทแอนดไดเซ็นเตอร์เดินจากโรงแรมเราประมาณแบบเจ็ดร้อยไม่ใช่โยฮันหรอคะพี่ โยฮันสีอกฝั่งหนึ่งเพราะถ้าโยฮันมันจะไกลกว่าเราไปที่นี่ก่อนเขาบอกว่าที่นี่มีเฉวๆเฮ้ยอะไรล่ะเบอร์เกอร์จริงค่ะเราทางข้างหน้าเราหรอคะพี่เบิร์นหนูว่าใช่เหรอพี่เบิร์นต้องไปยังไงถึงแล้วที่เดียวเองไม่ต้องกลัว

เาหากิม,มจิมาถึงทางรีสอร์ทใช่ปะปรากฏว่าเขาไม่ให้กินข้าวที่นี่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าแบบเหมือนเป็นรีสอร์ทปิดแล้วเขาก็จะเสิร์ฟเพลสอขอเท่านั้นจากที่เห็นจากที่เห็นทุกคนจะน่ารกเยอะไรอร่อยไจะเสียงไหมคะน้องๆเออแล้วแบบต้องมีคนฟิลิปปินส<อ>์พาเราวิวตรงไหนอะไรแบบมันเหมือนมันที่ลึกลับแบบเหมือนเขาไม่อยากให้เรารู้ว่าเราอยู่เขาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ไม่พัพื่นเขาไว้ี่เขาไม่ขายนะขอโทษนะอะไร่เโอเคไม่เป็นไรครับพี่ก็ถามว่ามีกิมจิไหมจะซื้อกิมจิเขาบอกเขาทำเฉพาะกินที่นี่อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาไปงาม,มาแล้ว thank y o t h a you o i c thank you so much t n กินจีบมา for free คนข้างหลังหล่อไหมคนที่จะสนสวยถึงเนี่ยเค้าินดูทางแต่เขาให้กินจีบมาอือฮะแต่แล้วจำได้ไหมจีได้กินจีแล้วอะ Excuse me how to go back then What w How a t h to go back to the street then You go straight ahead Okay And then right n And then l i g h t is entrance Our entrance ใช่ห่กลับกันเถอะค่ะยังไม่ได้กินเทาาสดต้องกลับไปกินเท่าที่เคยแล้ว